ต้อนรับปีมังกรนี้ บุญถาวรร่วมสนับสนุนมาตรการ Easy e-Receipt ช็อปง่ายได้คืนคุ้มสี่ต่อ เริ่มแล้วตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พบกับความคุ้มค่าที่มามอบให้กับคุณลูกค้า คุ้มที่ หนึ่ง ลดหย่อนภาษีได้สูงสุด ห้าหมื่น บาท คืนภาษีสูงสุด หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท คุ้มที่ สอง สำหรับช็อปหน้าร้าน เลือกรับส่วนลด หรือบัตรของขวัญบุญถาวรสูงสุด หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท คุ้มที่ สาม สำหรับช็อปออนไลน์ ลดเพิ่มสูงสุด สิบสองเปอร์เซ็นต์ คุ้มที่ สี่ สิทธิพิเศษจากบัตรเครดิตชั้นนำ รับเครดิตเงินคืนสูงสุด หนึ่งแสน บาท และสุดพิเศษสำหรับสมาชิกบุญถาวรที่เชื่อมบัญชีผ่านไลน์รับส่วนลดทันที หนึ่งพันห้าร้อย บาท เมื่อช็อปครบ ห้าหมื่น บาทขึ้นไป สิทธิ์มีจำนวนจำกัด รีบมาช็อปกันเลย สามารถขอรับใบกำกับภาษีแบบอิเล็กทรอนิกส์ได้ที่จุดบริการลูกค้า ภายในวันที่ซื้อสินค้าเท่านั้น รีบกันหน่อยนะครับ จะได้ไม่เสียสิทธิ์ลดหย่อนภาษีกับโครงการ Easy e-Receipt ช็อปง่ายได้คืน ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เท่านั้น มาช็อปกันได้ที่บุญถาวรทุกสาขา หรือช็อปออนไลน์ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท บุญถาวร ดอท คอม กันนะครับ เงื่อนไขเป็นไปตามที่บริษัทกำหนด